สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุโบสุคนครับมื้อนี้เอาทีละ มีแนวกินแซ่บๆมาสู่พี่น้อง กินนำกันครับ <coughs> มื้อนี้ เอาทีละมีแนวกินแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินมีหยังแน่เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งนำกันนะครับ นี่ครับ หูหมู หูหมูยะไอ หูหมูลวกต้มเปื่อยนะครับ แล้วก็ลิ้นหมูต้มเปื่อยคือกันครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ เอ๊ะมันกล้องอาวามันตั้งมา <laughs> ดีแล้วก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องครับยังเงินปรับแสงบ่ทันได้ เอามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ แต่ว่าทีลาสิซิมเบิ่งว่าเป็นจังไดแหน่ระหว่าง ลิ้นหมูกับหูหมูเนาะพี่น้องเนาะเอามาแซ่บๆนำกันครับ เดี๋ยวเอาหั่นซะก่อน ชิ้นก่อนพี่น้อง ในมื้อวันหยุดครับพี่น้องซื้อเลขก็บ่ถือดอก ซื้อเลขบ่ถือแต่ก็สิอยากกินแนวแซ่บๆคือเก่า <laughs> มีหยังแซ่บๆซื้อมากินเลยพี่น้องเพิ่นว่า เดี๋ยวไปจงมันอยากกินหยังซื้อมาโลด เดี๋ยวสิหั่นซะก่อน หั่นสู่พี่น้องกิน แซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่หูหมูเนาะครับเนาะ แต่หูพร้อม แต่หูหมูมาพร้อมพี่น้อง <laughs> โอ้ยต้มเปื่อยๆครับครับน้ำจิ้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆ อ้าวมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิมีผัก แล้วก็สิมีนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ พริกแตงแล้วก็ผักกาดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ถั่วฝักยาวนำพี่น้อง ครับผักกิน ครับ ผักแจ่มกล่องมันตั้งบ่ถึงพี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันครับพี่น้องนี่ครับข้าวเหนียว แบบบ้านๆเฮาเขาก็ใส่ถุงมาให้คือเก่าแล้วข้าวเหนียวก็ได้พี่น้อง <laughs> บ่มีหยังหลายเอาเดี๋ยวเอาซิมมันก่อน เอาแต่หูเลยพี่น้องคำแรก คำใหญ่ๆคำฝืดๆเลยพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เผ็ดๆเลยพริกสด อืม อืม เริ่มหัวสดๆ น้ำกลมๆด้วยพี่น้อง อืม รู้เลยครับพี่น้อง ลิ้นหมู ลิ้นหมูต้มเปื่อย ต้มบักอย่างเปื่อยเลยพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บขนาดแล้วพี่น้อง มา สุดยอดเลย หูหมูพี่น้อง ต้มบักอย่างเปื่อย ต้มน้ำจิ้มบักอย่างเผ็ด ส้มๆ เปรี้ยวๆ เบิดเท่านั้นเลยพี่น้อง เรื่องความแซ่บความอร่อย มันคำยังไง ยำแห้งๆ พี่น้อง จังคือคนกินแซ่บ แต่หูหมู แต่หูหมูคือว่ากกแต่หูหมู <laughs> ต้มเปื่อยๆเนี่ยปึกๆ ทำสไตล์หูหมู คันย่างคือแซ่บแซ่บอีกแบบนึงแล้วพี่น้องคันย่าง คือแซ่บคนละแบบ นี่มันต้มเปื่อย ว่าเท่านั้นนะพี่น้องนะ รสของมันยังอร่อย สุดยอดปลายใหม่เลย พี่น้องเลย หูหมู สุดยอดเลย หูหมูย่างครับ ลิ้นหมูเอาบ้านย่าง หูหมูต้มเปื่อยครับ ลิ้นหมูต้มเปื่อยพี่น้อง สุดยอด มาแซ่บมากพี่น้อง เสียงเดียวกล่องเอามัน เหมือนในเน็ตมากเนาะ ว่ามันปรับแสงอะไรจ้ะ แสดงว่ายังบ่ทันผ่าน <laughs> ยังได้ปรับต่ออีกอยู่ สดแซ่บๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ น้ำมันคำใหญ่แล้วพี่น้อง คำเปิด เกินคำเปิด ภาษาอีสาน คำเปิดคือคำที่มันเต็มปากเต็มคำพี่น้อง เกินคำเปิด ตอนใหญ่ๆ โอ้โห เลย จิ้มน้ำจิ้มน้ำ สมมุมเลย แล้วก็มา แล้วสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แบบไปเหลือ <laughs> มาแซ่บๆ นำกัน อาหารแลงในมื้อวันหยุดพี่น้อง เลขถืกบ่ถืกก็กินคือเก่า เป็นคืออยากพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เอาที่แล้วสำเนียงนอกขอครับ ขอบคุณผู้เพิ่นกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ เอาทีหลาเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาทีหลาเอาประมาณเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอยกโทษให้อภัยแก่เอาทีหลาเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดขับ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ